สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง EUROTRIP นะครับ เป็นหนังในปี สองพันสี่ ในแนว sex comedy ด้วยความตลกขบขันไปทั้งเรื่อง เพราะพระเอกของเราต้องเดินทางไปหาสาวที่ชอบถึงเบอร์ลิน เขาได้เจออุปสรรคต่างๆ มากมาย เรื่องจะเป็นยังไงนั้น ไปชมกันเลยครับ เริ่มเรื่องมาสกอตพระเอกของเรื่องได้โดนแฟนบอกเลิกในวันจบการศึกษา high school ด้วยเหตุผลที่ว่าสกอตนั้นน่าเบื่อ เออ แต่จริงๆแล้ว เธอเองก็คบคนอื่นด้วย สกอตเองก็ช็อกหนัก และครอบครัวที่มาแสดงความยินดีในวันนั้น ก็ยังได้บันทึกวิดีโอเอาไว้ กลายเป็นเรื่องขำขันของเพื่อนซี้ของเขาคูเปอร์ และน้องชายตัวเล็กของเขา เปิดย้อนดูกันหลายรอบ สกอตนั้นมีเพื่อนชาวเยอรมันชื่อไมค์เป็นเพื่อนทางอีเมล คุยกันถูกคอและคุยกันบ่อย คูเปอร์มันก็เลยเตือนว่า ระวังนะ พวกนี้คราวหลังมันจะนัดเจอนาย มันจะโปะยาและอัดถั่วดำนาย สกอตได้เก็บเอาไปคิด คูเปอร์ก็ได้ชวนสกอตไปงานปาร์ตี้ฉลองเรียนจบ ทั้งสองคนก็มาเจอเพื่อนสนิทอีกสองคน เป็นฝาแฝดเจนนี่และเจมมี่ ทั้งสองคนบอกว่าจะไปเที่ยวปารีสหลังเรียนจบ คุยจบพระเอกก็ไปยืนฟังดนตรีที่หน้าเวที แฟนเก่าของเขาก็บังเอิญวิ่งมาชนเขาอีก แฟนเก่าของเขาวิ่งขึ้นไปบนเวทีอ้อเธอเป็นแฟนของนักร้องบนเวทีนั่นเอง เศร้าสิครับ หน้าเป็นหมาหงอยเลย ทางด้านคูเปอร์ มันก็ได้ไปแอบดูสาวเล่นน้ำกัน แล้วก็ยังกล้าเดินเข้าไปดุยๆ ลงน้ำตีเนียนพูดว่า โอ้ บ้าจริงเชียว ฉันไม่ได้จอดรถไว้ที่นี้นี่ สาวสวยกลัว เธอลุกขึ้นไป มันก็โชว์ฝีมือตะล่อมว่า มีอะไรติดอยู่บนอก จนเกือบจะได้สัมผัสอยู่แล้ว แต่เพื่อนๆเธอดันมาซะก่อน ก็โดนสิครับ ทั้งคู่ก็กลับบ้าน สกอตก็มาอ่านเจออีเมลจากไมค์ ไมค์บอกว่าจะมาอเมริกาและจะนัดเจอกัน ตอนนี้สกอตก็ตกใจ พูดว่าไอ้คูเปอร์มันพูดถูก ไอ้นี่มันจะมาหลอกอัดถั่วดำฉัน เขาเลยพิมพ์ตอบว่า แกเอามือสกปรกออกไปจากเป้าฉัน อย่าพิมพ์มาหาฉันอีก ลาก่อน เช้ามาเขาก็เห็นน้องชายนั่งอ่านอีเมลของเขาอยู่ น้องเขาพูดว่า ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสาวเยอรมันจะมาหาพี่ถึงนี่ สกอตบอกว่าเป็นผู้ชายแล้วเอารูปให้ดู เขาได้ชี้ไปที่ผู้ชาย คนนี้ไหม และญาติของเขาชื่อแจน น้องชายของเขาก็อึ้งในความเข้าใจภาษาของพี่ชาย เลยบอกไปว่า ผู้ชายชื่อยอน ผู้หญิงชื่อมิกะ สกอตก็อึ้งสิครับ สกอตตอนนี้ก็ทำได้แต่ร้องตะโกนลั่นบ้านว่า ไม่ ทางด้านมิกะก็ได้อ่านอีเมล เธอก็โกรธมาก แล้วก็บล็อกอีเมลสกอตเลย ทางด้านสกอตก็ยังทำใจไม่ได้ เขาส่งข้อความไปก็ไม่ได้ ติดต่อก็ไม่ได้ แต่คูเปอร์ก็ได้มาปลอบ และแนะนำให้ไปหาเธอที่เบอร์ลินเยอรมันเลย ที่สนามบินคูเปอร์เสนอใช้วิธีเป็นคนส่งของจะได้ตั๋วราคาถูกกว่า แต่ของดันไม่มีส่งที่เบอร์ลิน มีแต่ไปลอนดอน ทั้งคู่จึงไปลงลอนดอน ส่งของเสร็จแล้วก็ยังมีเวลาเหลือก่อนที่เครื่องจะขึ้น เลยแวะเข้าไปจัดเครื่องดื่มในร้าน แต่เผอิญไม่ได้ดูว่าเป็นร้านฮูลิแกนข้างแมนเชสเตอร์ ร้านนี้รับแต่สมาชิก อาวุธพร้อมคนพร้อม สกอตเลยบอกว่า เขาเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ แต่พวกมันไม่เชื่อ เขาก็เลยต้องร้องเพลงอย่างดูถูไถๆและรอดมาได้ หัวหน้ากลุ่มพอใจมาก เปิดเบียร์ด้วยตา ดื่มกินกันอย่างสนุกสนาน เอาขวดตีหัวก็ยังไม่โกรธ สนุกสนานกันจนลืมเวลาขึ้นเครื่อง ต่อมาทั้งสองคนก็ได้ตื่นขึ้นมาบนรถที่จะไปชมฟุตบอลแมนเชสเตอร์กับทีมฝรั่งเศสที่ปารีส สกอตก็นึกขึ้นได้ว่าเพื่อนคู่แฝดของเขาอยู่ที่ปารีสจึงนัดเจอกัน เมื่อมาถึงปารีสหัวหน้ากลุ่มเห็นคนใส่ชุดทีมฝรั่งเศส เขาจึงตะโกนพูดว่า นี่แก ไอคนที่ใส่เสื้อทีมฝรั่งเศส มาให้ป้าป๋าเตะสักป้าบเถอะ จากนั้นเขาก็ยกพวกพาไปกระทืบคนนั้น สกอตและคูเปอร์ก็ได้มาเจอฝาแฝด เจมมี่เขาก็ได้โชว์กล้องใหม่ เขาไม่ยอมให้ใครแตะเลย พวกเขาก็ได้ชวนกันไปพิพิธภัณฑ์ ระหว่างรอคูเปอร์ก็เห็นคนเต้นหุ่นยนต์ เขารู้สึกไม่ชอบขี้หน้า สกอตก็บอกว่าอย่าไปเกลียดเขา เขาแค่หาเงินเลี้ยงครอบครัว สกอตก็เลยไปเต้นล้อคูเปอร์ แต่ดันมีคนถูกใจให้เงินเขา ทีนี้หุ่นข้างๆก็ไม่พอใจเลยมาต่อว่า และเกิดมวยหุ่นยนต์ต่อสู้กัน ดนตรีก็พร้อม หมัดซ้ายหมัดขวารับได้หมด เตะสีข้างแบบหุ่นยนต์ สะบัดมือเข้าลูกกระเดือก ถ้าเดินเข้าไปตีกัน ช้ากว่าเด็กเดินเสียอีก สกอตก็ได้ชัยชนะไปด้วยท่าเตะผ่าหมาก คนแถวนั้นตบมือชื่นชมกันยกใหญ่ จากนั้นพวกเขาก็วิ่งหนีไปร้านอาหาร และตกลงเดินทางไปด้วยกัน และแวะเที่ยวตามที่ต่างๆด้วย พวกเขามาซื้อตั๋วรถไฟ เจมมี่อาสาเก็บพาสปอร์ตกับเงินทั้งหมดใส่กระเป๋าตังคาดเอวของเขา พูดว่าถ้ามีไอ้นี่เราจะไม่โดนปล้นอย่างแน่นอน เจนนี่ก็บังเอิญพบชายหนุ่มคนหนึ่ง เธอก็หลงเสน่ห์เขาไปแล้วแม่ยิ้มแป้นเลย บนรถไฟได้มีชายคนหนึ่งมาขอนั่งด้วย นั่งเบียดซะกลางเลย สกอตบอกที่นั่งว่างๆยังมีเยอะ แต่ชายคนนี้ก็ไม่ไป นั่งอย่างสบายใจ เมื่อรถไฟเข้าอุโมงค์ที่มืดสนิท และออกมามือข้างหนึ่งก็ไปวางบนขาเจมมี่ เจมมี่พยายามดันและบอกให้เอาออก ทั้งคูเปอร์และเจมมี่ก็เริ่มรู้ว่ามันผิดปกติ เขาก็รีบย้ายที่นั่งไปนั่งฝั่งตรงข้ามที่นั่งได้อีกคน คูเปอร์ได้ไปก่อน เกเท่าจึงตบเบาะเบาๆให้รีบนั่งซะนะ และก็จังหวะเข้าอุโมงค์อีกครั้งและออกมา เกเท่านวดไหล่เจมมี่หน้าอย่างเคลิ้ม คนนวดนะเคลิ้ม ข้างหน้าต่อไปมีอุโมงค์ยาวซะด้วย อื้อหือหน้าตาอย่างชั่วร้าย พอออกจากอุโมงค์ทุกคนก็มากอดกันอยู่ฝั่งเดียวกันหมด เกเท่าสูบบุหรี่นั่งยิ้ม ถอดกางเกงพร้อมแล้ว ถ้ารอบหน้ามีอุโมงค์อีกก็คงไม่ต้องนึกสภาพ ทั้งหมดจึงรีบไล่มันออกไปจากตู้ แล้วก็มาถึงแกนซีแมร์เพื่อมารอเปลี่ยนขบวนที่นี่รอสองชั่วโมง จึงหาที่เที่ยวกันก่อน เจมมี่เสนอให้ไปอนุสาวรีย์ชาวประมง แต่คนอื่นไม่เอา เมืองนี้ดังเรื่องชายหาดเปลือยกาย จึงตัดสินใจไปกัน พอไปถึงเห็นแต่ผู้ชายเปลือย นี่มันชายหาดไส้กรอกชัดๆ เจมมี่จึงอ่านหนังสือเจออีกหน้า ช่วงหน้าร้อนสาวๆจะหนีนักท่องเที่ยวที่ชอบมาดู ไปชายหาดข้างๆอนุสาวรีย์ชาวประมง สักพักเจนนี่ก็มาถึง เธอมาพร้อมกับชุดว่ายน้ำ เจมมี่พยายามห้ามและให้ปิดเสื้อไว้ แต่หนุ่มที่ชายหาดเห็นเข้าแล้ว ทุกคนลุกฮืออย่างกับซอมบี้วิ่งไล่พวกเขาอย่างน่ากลัว ขึ้นรถไฟแล้วตอนดึกสกอตก็ฝันไปว่าจูบกับมิกะอย่างมีความสุขแต่ในความจริงนั้น กลายเป็นเกย์เฒ่าเจ้าเก่ามาอีกแล้ว ทุกคนตื่นนอนตกใจร้องลั่น แล้วรถไฟก็วิ่งเข้าอุโมงค์อีกครั้ง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับจินตนาการของบุคคลแล้วนะครับ แล้วก็มาถึงอัมสเตอร์ดัม คูเปอร์ได้ชวนเพื่อนๆไปขับบริการ แต่สุดท้ายคูเปอร์ก็ไปคนเดียว เข้าไปมีสาวๆนั่งอยู่เพียบ ส่วนสกอตและเจนนี่ก็ไปกินบราวนี่ยัดไส้ เจมมี่ก็ไปซื้อถ่านใส่กล้อง สาวที่ร้านชอบกล้องของเจมมี่มาก และบอกเจมมี่ให้ไปหลังร้าน ลงท้ายเจมี่ก็ได้แอมกับสาวร้านกล้อง ในตอนที่เจมมี่กำลังเพลิดเพลินอยู่นั้น ได้มีโจรโผล่มาปล้น ส่งกระเป๋ามาซะ แม่มาขัดจังหวะกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มพอดี เจมมี่รำคาญ เลยส่งกระเป๋าคาดเอวที่เคยคุยไว้ว่า โจรปล้นไม่ได้แน่นอน โจรก็รับไปแบบงงๆ ทางด้านสกอตและเจนนี่ก็เริ่มเมาและเริ่มคึกคะนอง แต่เด็กเสิร์ฟมาบอกว่าเราไม่ได้ยัดไส้ นี่เป็นขนมดัต สรุปคือทั้งคู่เมาดิบ ทางด้านคูเปอร์เริ่มสับสนว่าเขาเข้ามาร้านประเภทไหน ช่างแปลกประหลาดมีแต่เครื่องทรมาน มันจับเขาโก้งโค้ง เปิดเครื่องสว่านหมุนทะลุทะลวงด้านหลัง นี่เป็นหน้าตาของความทรมานอย่างหนึ่ง เช้ามาที่จุดนัดพบ สกอตและเจนนี่ก็มานั่งรอแล้ว มองไปเห็นคูเปอร์เดินถ่างขามา อีกทางด้านเจมี่ก็เดินตัวปลิวมีความสุขมาเลย และยังบอกอย่างหน้าตาเฉยว่าพาสปอร์ตและเงินถูกโจรปล้นไปหมดแล้ว พวกเขาเลยหาทางโบกรถเอา และก็มีรถยอมจอด คนขับพูดภาษาเยอรมัน พระเอกพอพูดได้เลยพูดเอง ถึงแม้จะอ่านว่ามิกะเป็นไม้อยู่เลย ลงท้ายด้วยการมาโผล่ที่บูลาติสลาวาสโลวเกีย ทุกคนจึงได้รวมเศษเงินที่เหลือรวมแล้ว มีแค่หนึ่งดอลลาร์แปดสิบสามเซนต์ เงินแค่นี้จะเอาไปทำอะไรได้ แต่กลับกลายเป็นว่าพวกเขาได้พักโรงแรมหรู เพราะค่าเงินแข็งมาก ได้รับการต้อนรับอย่างดี สกอตจึงให้ทิปไปห้าเซนต์ บริกรดีใจมาก พูดว่าห้าเซนต์ฉันลาออกและตบไปฉาดหนึ่ง ฉันจะไปเปิดโรงแรมเป็นของตัวเอง อะไรจะขนาดนั้น อยู่โรงแรมก็ยังมีเงินเหลือมาเที่ยวผับต่อ เจนนี่ได้เจอกับชายหนุ่มที่เคยเจอกันที่สถานีอีกครั้ง มันก็ชวนเธอไปล่องเรือ แล้วมันก็หลุดว่ามีเมียแล้ว เจนนี่โมโหมาก เจนนี่พูดว่าคุณมีเมียแล้ว แต่ก็ยังล่อนไปนอนกับสาวๆไปทั่วอย่างนั้นเหรอ ชายคนนี้ก็รีบเถียงว่าไม่ใช่อย่างนั้น ผู้ชายผมก็ไม่เกี่ยง ตอนนี้สหายทั้งสามคนเริ่มเมามากแล้ว เจนนี่เธอเดินมาคว้าขวดและยก มาทีหลังถึงพร้อมกัน ทุกคนก็ออกไปเต้นกันสุดเหวี่ยง และฝาแฝดก็เมาจนเผลอไปจูบกันโดยไม่รู้ตัว พอรู้ตัวเท่านั้นแหละ แหกปากลั่น เช้ามาคูเปอร์มันก็ไปล้อเลียนเจมี่ และขณะที่กำลังทะเลาะกัน ก็มีคนอาสาไปส่งที่เบอร์ลิน มาถึงแล้วสกอตก็ได้ขึ้นมาพร้อมกับคูเปอร์ เจอแต่พ่อของมิกะเขาบอกว่า เธอได้ไปโรมแล้วไปกับกรุ๊ปทัวร์เที่ยวตามโปรแกรมและจะไปล่องทะเลต่อ ถ้าล่องทะเลแล้วจะติดต่อกันไม่ได้อีกเลย สกอตก็ไม่รู้จะทำยังไง เงินก็หมดต้องบินไปโรมด้วย แต่เจมี่ก็หาเงินมา เขาเอากล้องของเขาไปขาย ทั้งหมดก็ได้บินไปโรม เมื่อมาถึงโรมด้านหน้าพิพิธภัณฑ์ จึงโกหกไปว่าเป็นกรุ๊ปทัวร์และเจมี่เป็นไกด์จึงได้เข้าไป เข้าไปไม่ทันไร ทหารยามก็มาบอกว่าต้องการไกด์ด่วน ก็เลยต้องแยกกันไป สกอตและคูเปอร์วิ่งวุ่นหามิกะ คูเปอร์ก็ได้มือบอลจนไปสั่งระฆัง นี่เป็นระฆังที่จะสั่นก็ต่อเมื่อโป๊ปสิ้นพระชนม์แล้วเหล่าผู้คนได้ยินเสียงระฆังต่างก็วิ่งวุ่นวายกันใหญ่ คูเปอร์เข้าไปในห้องก็หยิบหมวกของโป๊ปเอามาใส่เล่น เอาหมวกอีกใบไปใส่ให้สกอตอีก เล่นไปเล่นมา หมวกไปติดไฟจากตะเกียง เลยโยนเข้าไปในเตา ก็มีควันขึ้นที่ปล่องไฟ ผู้คนก็พูดว่ามีการแต่งตั้งโป๊ปองค์ใหม่แล้ว คือมันเป็นการแสดงสัญลักษณ์ว่ามีการแต่งตั้งโป๊ปองค์ใหม่แล้ว ผู้คนต่างก็ทยอยกันมา นักข่าวก็มา สกอตมองเห็นมิกะด้านล่าง เขามองหาทางลงไป จึงเดินไปติดผ้าม่าน พัวพันกับผ้าม่าน ราวจับก็หล่นลงมาด้วย ประตูได้เปิดออกมาที่ระเบียง และโป๊ปองค์ใหม่ก็ได้เปิดตัว ทุกคนต่างเฝ้าคอย และนี่คือสีหน้าเพื่อนๆก่อนเห็นสกอต และหลังเมื่อเห็น และยังมีการถ่ายทอดสด สกอตยังโบกมือทักทายให้อีก โป๊ปตัวจริงก็ได้ชมอย่างงงๆ สกอตมองเห็นมิกะแล้วเขารีบถอดชุดและกระโดดเกาะผ้าด้านข้างลงมา วิ่งไปหามิกะ แต่ทหารยามตามมาจับเขา แต่ทันใดนั้นกลุ่มฮูลิแกนข้างแมนเชสเตอร์ก็ได้มาถึง ตะโกนว่า เฮ้ย ปล่อยพวกเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ นั่นเด็กฉัน สกอตก็ได้ไปหามิกะและสารภาพรักกับเธอ และก็ได้ไปสารภาพรักกันต่อที่ห้องสารภาพบาป มีคนมาสารภาพบาปก็ตกใจ เพราะเห็นความรุนแรงของห้อง เจมมี่ก็ได้ร่วมงานกับฟอร์เมอร์ เพราะเขาทำหน้าที่ไกด์ได้ดีมาก บนเครื่องบินเจนนี่กับคูเปอร์ก็ได้กันซะงั้น บนเครื่องเลยนี่แหละ สามเดือนต่อมาหอพักมหาวิทยาลัยโอเบริน สกอตเห็นมิกะอยู่หน้าประตูห้อง เธอบอกว่าเธอมาเรียนที่นี่และพักห้องเดียวกันนี้ คนลงห้องให้คงเข้าใจผิดว่าเป็นผู้ชาย และกลายเป็นเรื่องดีของคนทั้งคู่ กอดรัดกันและก็หมุนไปที่เตียงตามฟอร์ม ก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้หลักๆก็คือความสนุกในการเดินทาง เรื่องแปลกๆที่เจอ ความฮาของบทบาท ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกด like กด share กด subscribe สนับสนุนช่องด้วยนะครับ